สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเชฟวิชิตครับที่ห้องอาหารไทยศาลาริมน้ำของแรมแมนรินโอเรียนตัลแห่งนี้ครับสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมเตรียมวัตถุดิบซึ่งเป็นไก่มาให้ผู้ชมเนี่ยได้ดูกันว่าปรุงยังไงหั่นแบบไหนเก็บยังไงส่วนไหนที่ดีที่สุดแล้วติดตามชมกันดูนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงของวัตถุดิบครับแต่ช่วงของแขกรับเชิญของเราประจำเดือนนี้ท่านผู้ชมเป็นคนสวยครับ หน้าตาคมทีเดียวแล้วเป็นดาราด้วยท่านผู้ชมครับจะเป็นใครผมขออุบไว้ก่อนนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียกน้ำย่อยกับร้านร้านนี้กันก่อนครับในช่วงของยอดร้านเด็ดครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันว่าไก่เราทำยังไงแล้วก็แขกรับเชิญของเราเป็นใครครับห้ามพลาดนะครับติดตามชมดูครับ ช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ไม่กินเส้นไม่กินเส้นครับไม่กินเส้นยอดร้านเด็ดวันนี้ขอนำเสนอร้านเจ๊ไหมเกาเหลาเลือดหมูร้านขวัญใจของคนตื่นเช้าเพราะร้านนี้เปิดร้านกันตั้งแต่ไก่โฮซึ่งปักหลักอยู่ที่ย่านบางมดเดือนนี้เราจะบุกตะลุยพาไปหาร้านอร่อยประจำย่านนี้กันตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวกับกลิ่นหอมหวนชวนหิวของน้ำซุปที่เข้มข้นจากทางร้านทำให้มีลูกค้าเนืองแน่นเต็มไปหมดซึ่งร้านนี้มีเมนูเด็ดให้เลือกอร่อยมากมายเช่นเหยื่อไผ่ตุ๋นยาจีนซึ่งเป็นอาหารสำหรับคนรักสุขภาพลดความดันโลหิตสูงหมูหลบแดดเมนูยอดฮิตที่ใครมาที่ร้านนี้เป็นต้องสั่งเพราะทางร้านใช้เนื้อส่วนคอทำให้เมนูนี้กลมกล่อมนุ่มลิ้นเป็นที่สุดไก่นึ่งซีอิ๊วที่ทางร้านคัดสรรมาเป็นพิเศษนึ่งกับซีอิ๊วส่งกลิ่นหอมไปทั่วและเมนูที่ขาดไม่ได้ก็คือเกาเหลาหมูชามนี้ที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องในและเนื้อหมูคุณภาพดีๆใส่เต็มชามเพิ่มความกลมกล่อมด้วยซีอิ๊วขาวตามด้วยน้ำซุปรสเด็ดจากทางร้านแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่แหละเคล็ดลับที่ทำให้เกาเหลาเลือดหมูของร้านเจ๊หมายอร่อยถูกใจคนย่านบางมดไปเลย